ด้วยอ่ะอ้าปากดิอ้าปากมายังอ้ายังไม่มายังไม่มาแป๊บนึงแป๊บนึง
จะแต่จำให้หน่อยจะแต่จำให้หน่อย
อ๋อเอาไปให้เดินไปตรงนั้นไปบอกพี่ล่าพี่ล่าจ๋าเอาเอากล่องนมให้หนูหน่อย
พี่ล่าเอากล่องมาให้หน่อยไปกินหมดแล้ว
พลอยกินหมดแล้วเอาค่ะเอาเฉพาะกล่องนมค่ะขวดอยู่นี่ละเอาหายหายแล้วหายแล้ว
อ้าว อ้าวหายเยอะแล้ว
เออเมื่อกี้อย่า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 กดลงอย่ากดลงไม่เอาไม่เอาห้ามมากดลงของยายมันไม่ใช่อันนั้นน่ะนั่นเห็นไหมน่ะมันอ้ามาแล้วนั่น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 ดูเพชรพลอย
อืมยาเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบกันนี่อย่าเพิ่งแป๊บ
แมวแมว
แมวเป่าเอ้ยมากินตาคนเด้อมากินตาคนเด้อแมวเป่าเอ้ย
ไม่ไม่ป้าใหม่ไหน
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมา
ลมลมลม
หล่นเลยหล่นเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
คนช่วย
โอ้ยก็ตีได้จีเราเถอะ
มาแล้วกระต่ายลอยคอกระต่ายลอยคอยายอยู่คนเดียวมาเร็วๆๆๆ
ไอชิด
ไอชิด
น้องใจเราเขาไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าจะจะเยอะไปเยอะไปไปไหนลูกหูได้ถู
สวัสดีโอ้ยไม่ทันสักทีเออนั่นไงอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ยายนะ
โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ่าไปน้องเพชรน้องพลอย
อาอาเอาอา
เอาเอาขึ้นมาไหนอ่ะ
เอา
หมดแล้วหมดแล้วอย่ากดออกอุ้ยน้องเพชรน้องพลอยบอกว่าอย่ากดไงไม่มันไปเดี๋ยวมันก็มาอีกหนูอย่าเพิ่งไปกดของยายไปสิ
เอาเอาเหมือนเลย
เอาก็บอกก็บอกพี่เอาใหม่หน่อย
พี่อามาจนกันกันหน่อยนะ
ก็บอกอย่างนั้นที่จะมากดโทรศัพท์ไปได้ไง
อ่า
พี่เอาหน่อยเอาหน่อย
นุ่ม
มวนกัน ปิดมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาพี่พลอยพี่พลอยพลอยมาเร็ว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 
ว้า
เอ่อมาดูแอร์ที่ทำไมมันร้อนจังพ่อดูแอร์หน่อยพ่อ ทำไมค่อยร้อนอย่างเงี้ย
เอา โอ้ โอ้ตายตายตายโอ้ เอ้ยดึงหูย เกิดอะไรเก่งแท้
จ๋า
มา
ตาเล่ดูแอร์ให้หน่อย มันร้อนเนี่ย ไหน โน่นไหนมันยี่สิบห้าน่ะ โหแล้วใครมากดพัดลมลงเนี่ย เด็กมาสิมากดอ่ะ พัดลมไม่กดตรงไหนอะ ตัว ซี ไม่มีเลยอ่ะพ่อ ตัว ซี อันนี้ไม่มีไม่หาย
โอ้โหเปลี่ยน
แล้วใครทำมาเนี่ย ใครมาทำโทรศัพท์อันนี้ยายเนี่ย
วัด ดันทั้งกอง หยิบคำไว้